ขายบ้านเดี่ยวสไตล์ Modern Loft นะครับคุณผู้ชม หลังนี้มีพื้นที่ 91 ตารางวา 210 ตารางเมตร ข้างในมีโถงใหญ่ๆ น่าอยู่เลยทีเดียวนะครับ 3 ห้องนอนนะครับคุณผู้ชม 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำมี 2 ห้องนอนอยู่ชั้นล่าง และมีอีก 1 ห้องนอนอยู่ชั้นบน พื้นที่รอบๆบ้านนั้นมีต้นไม้สร้างความร่มรื่นให้กับตัวบ้านพอสมควร เจ้าของตั้งใจสร้างไว้อยู่เองนะครับ แต่เนื่องจากตอนนี้ย้ายไปอยู่ในเมืองนะครับ ก็เลยขายหลังนี้ไปนะครับ ตั้งอยู่ตำบลแม่ปูคา อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เปิดราคาขายไว้ที่ 5,500,000 บาทนะครับคุณผู้ชม เวลาเราอยู่ในบ้านนะครับ บ้านสวยน่าอยู่เหมือนอยู่ร้านกาแฟเลยนะครับ เจ้าของตั้งใจสร้างไว้อยู่เองนะครับ ฉะนั้นวัสดุต่างๆที่ใช้เป็นวัสดุที่ดีเลยนะครับ คุณผู้ชมการออกแบบต่างๆนั้นไม่เหมือนใครเลยนะครับ จุดที่เราเข้ามาจากด้านหน้านะครับ ขึ้นมาระเบียงตรงนี้เราตรงเข้ามาก็จะเป็นพื้นที่โถงขนาดใหญ่นะครับ พื้นที่โถงแบบนี้นะครับ เวลาเราอยู่ด้านในบ้านจะรู้สึกไม่ร้อนนะครับคุณผู้ชม เข้ามาด้านในนะครับ ฝั่งขวามือตรงนี้เป็นพื้นที่รับแขกนะครับ หรือเป็นพื้นที่นั่งเล่นดูทีวีต่างๆนะครับ เลยไปก็จะเป็นห้องน้ำ หลังนี้เหมาะกับใครนะครับ เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการบ้านวัยเกษียณสักหลังนะครับ เพราะว่าห้องนอนของเขาจะอยู่ชั้นล่าง และมีพื้นที่โล่งๆโปร่งๆตรงนี้นะครับ ไว้ให้นั่งเล่นต่างๆ แล้วส่วนห้องนอนข้างบนนะครับ เอาไว้สำหรับแขกก็ได้นะครับ หรือสำหรับเด็กๆก็ได้ จริงๆแล้วผมชอบตรง มุมของตัวบ้านตรงนี้นะครับเวลาเขาทำเป็นโถงโล่งถึงชั้น2นั้นจะทำให้เวลาเราอยู่ด้านในนั้นโปร่งโล่งดีนะครับ และการตกแต่งต่างๆนั้นก็จะมีความโมเดิร์นนะครับปนกับสไตล์ loft ต่างๆรวมถึงพวกเฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นกลุ่มของโทนงานไม้นะครับ ฉะนั้นสีโทนสีที่ใช้ก็จะเป็นสีไม้ปนกับสีอิฐนะครับรวมถึงสีขาวของตัวบ้านด้วยนะครับ ในส่วนของชั้น2นะฮะก็จะเป็นพื้นที่ห้องนอนก่อนที่เราจะไปดูห้องนอนชั้นล่างนะครับผมจะพาคุณผู้ชมดูชั้นบนก่อนตัวบันไดนั้นเป็นบันไดไม้บันไดตรงนี้นะครับเวลาเราเดินขึ้นมามันจะรู้สึกเสียวๆนิดนึงนะครับผมแนะนำว่าให้เพิ่มเป็นราวบันไดตรงที่จุดที่เราเดินขึ้นมานะครับเพราะว่าตรงนี้ถ้าไม่มีราวบันไดก็อันตรายพอสมควรนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนเมานี่แนะนำว่าไม่ต้องขึ้นเลยนะฮะตรงนี้ มีโอกาสที่จะตกได้แต่ถ้าใส่ราวบันไดเข้าไปนะคุณผู้ชมเหมาะเลยนะครับชั้น2ก็ปลอดภัยดีนะฮะ ห่างจากตัวสนามบินเชียงใหม่นะครับประมาณ18กิโลนะครับ เซ็นทรัลเฟสประมาณ13กิโลซึ่งแต่ละจุดนั้นใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับโซนนี้เดินทางง่ายรถไม่ติดนะฮะ ในส่วนของห้องนอนชั้นบนนะครับจะออกแบบคล้ายๆห้องใต้หลังคานะครับพวกกระจกต่างๆเขาจะติดตั้งทั้ง ตรงด้านข้างแล้วก็ด้านบนด้วยนะครับเพื่อรับแสงจากภายนอก ถือว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่ประหยัดพลังงานเลยนะครับเวลาเราอยู่ตอนกลางวันก็จะมีแสงนะครับเข้าจากมุมต่างๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับก็จะมีเครื่องปรับอากาศนะครับมาให้3ตัวด้วยกันแล้วก็ในแต่ละห้องน้ำนะครับก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับรวมถึงมีเครื่องล้างจานด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูตรงห้องครัวด้านล่างนะครับ ชั้นบนมีห้องน้ำในตัวนะฮะอันนี้จะอยู่ ด้านนอกตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็เขาจะทำเป็นประตูแบบเป็นบานเลื่อนนะครับคุณผู้ชม รายละเอียดต่างๆนะครับผมจะลงไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่รับประทานอาหารซึ่งคุณผู้ชมอาจจะขยับ ใส่เป็นโต๊ะตัวใหญ่กว่านี้หน่อยก็ได้ ตรงมุมนี้นะครับก็จะเป็นมุมพักผ่อนมุมนั่งเล่น ที่ถ่ายโถงนี้นานเพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับในฝั่งนี้ยังมีห้องน้ำสำหรับแขกนะครับซึ่งจะแยกไว้เป็นโซนอาบน้ำจะอยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็โซนห้องน้ำนะฮะจะอยู่ด้านขวามือแต่ละฝั่งก็จะมีประตูบานไม้ แยกไว้เป็นสัดส่วนเลยนะครับ ในส่วนของห้องนอนชั้นล่างนะครับ2ห้องนอนจะเรียงอยู่ฝั่งนู้นนะครับรวมถึงห้องครัวจะอยู่ด้านหลัง ในส่วนของห้องครัวนะครับก็จะเป็นห้องครัวใหญ่นะครับตั้งอยู่ด้านหลังของบ้านนะครับ ตรงนี้ของเขาเป็นเคาน์เตอร์แบบสไตล์ loft นะครับรวมถึงมีโต๊ะกลางนะครับสำหรับเตรียมอาหารมีเตาแก๊สฮูดดูดควันนะครับและอีกฟากหนึ่งเขาจะทำเป็นผนังอิฐนะฮะเพื่อโชว์ด้วยนะครับให้ได้ความเป็นสไตล์ loft ปนเข้ามานะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพื้นที่ติดตั้งพวกปั๊มน้ำต่างๆ การใช้โทนสีของเขานะครับก็จะมีความอาร์ตในตัวนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้มีเครื่องล้างจานให้ด้วยนะครับ ในฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นฝั่งด้านข้างของบ้านเป็นจุดที่เชื่อมต่อออกไปทางหน้าบ้านได้นะครับตรงนี้แล้วก็ในส่วนของ รั้วบ้านนะครับเขาจะปลูกเป็นแนวต้นไม้นะครับ เวลาเราอยู่ในบ้านก็จะได้ความร่มรื่นในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นห้องนอนซึ่งห้องนอน2ห้องนี้จะอยู่ติดกันนะครับ ห้องนอนด้านขวาตรงนี้จะไซส์เล็กกว่า ในส่วนของห้องก็จะเป็นแบบโถงสูงนะครับ ส่วนห้องนอนใหญ่เป็นห้อง master นั้นจะอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม ห้องนี้เนี่ยข้อดีของเขานะครับก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ที่เชื่อมต่อออกไปทางหน้าบ้านได้นะครับซึ่งในส่วนของห้องนอนเขาจะทำเป็นชุด walk-in closet ใหญ่ๆรวมถึงมีห้องน้ำในตัวอันนี้เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นผู้สูงอายุนะครับหรือไม่สูงอายุก็ได้นะปกติก็อยู่ได้เหมือนกันนะครับมีจุดที่เดินเชื่อมต่อเข้าไปในโถงบ้านหรือจะเดินออกไปสวนหน้าบ้าน ตรงนี้ก็จัดไว้เรียบร้อยนะครับ เป็นบ้านแบบกึ่งๆพักผ่อนนะฮะ ชุดตู้เสื้อผ้าก็จะทำเป็น ตู้บานใหญ่นะครับแล้วก็ติดตั้งกระจกไว้เรียบร้อย เลยไปนะครับเมื่อผ่านประตูบานเลื่อนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในตัว ซึ่งแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ชัดเจนเลยนะครับ3ห้องนอน3ห้องน้ำด้วยกัน เดี๋ยวเราเดินทะลุไปด้านหน้านะคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเวลาเรา ตั้งชุดเฟอร์นิเจอร์แบบ outdoor ตรงนี้อีกจุดนะ เช้าๆเป็นพื้นที่ทานกาแฟได้ แล้วเขาจะปลูกพวกต้นไม้ต่างๆเพื่อเพิ่มความร่มรื่นนะครับข้อดีของบ้านหลังนี้ ในตัวบ้านนั้นดีหมดทุกอย่างนะครับก็จะมีติดตรงทางเข้าถนนทางเข้านิดนึงนะครับคุณผู้ชมมันจะเข้ามาในซอยหน่อยนะฮะติดแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวส่วนเรื่องอื่นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเท่าที่ดูจากสภาพบ้านแล้วยังสวยอยู่นะครับคุณผู้ชมถ้าสนใจนะครับนัดชมบ้านได้ทุกๆวันนะฮะ ลองโทรกันเข้ามานะครับนัดล่วงหน้า 1-2 วันนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่เชื่อมระหว่าง ด้านหน้าบ้านไปในส่วนของห้องนอนนะครับ วันนี้ต้องการฝากหลังนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับต้องขอกราบลาคุณผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับสวัสดีครับ